สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวสเก็ตฟุตบอลที่เคารพรักทุกท่านทุกคนในช่วงเช้าๆแบบนี้กันหน่อยครับ เรามาตามควันหลงหลังเกมเมื่อคืนนี้นะครับ อาร์เซนอลบุกไปชนะนิวคาสเซิลสุดดราม่านะครับสองประตูต่อหนึ่งไม่ได้ประตูช่วงท้ายเกมเนาะ โอ้หลังเกมครับน้องนิกครับนิกวอเตอร์มาเดอร์ครับบอกว่าขอโทษแล้วไงครับไม่ปลื้มกาเบรียลมากัลเญซเนี่ยไปศอกใส่หน้าเขาตามภาพนะครับโอ้โหแอบเล่นนอกเกมมาฮะ จนต้องไปบอกผู้ตัดสินแล้วก็แบบฉุนๆเลยอ่ะขอโทษแล้วไงไม่ได้นะครับ นิกวอเตอร์มาเดอร์ครับหัวหอกของสาลิกานิวคาสเซิลเมื่อคืนไม่ประทับใจกาเบรียลมากัลเญซกองหลังของอาร์เซนอลนะ ที่ไปศอกใส่หน้าเขาครับพร้อมยืนยันคำขอโทษไม่ช่วยให้ดีขึ้นภายหลังอาร์เซนอล ไปชนะคาบ้านสองประตูต่อหนึ่งที่เซนต์เจมส์พาร์ค นิกวอเตอร์มาเดอร์เนี่ยโขกให้กับสาลิกานิวคาสเซิลนำก่อนครึ่งแรกเนาะจากนั้นเกิดจังหวะกระทบกระทั่งกับกาเบรียลมากัลเญซครับแต่เจเรตกิลเลตครับผู้ตัดสินในสนามปล่อยให้เล่นต่อ ไม่ลงโทษทั้งคู่ครับไม่ดู วี อาร์ ย้อนลงย้อนหลังอะไรนะครับ นิกวอเตอร์มาเดอร์ก็กล่าวหลังแข่งบอกว่า หลังยิงประตูได้มีสถานการณ์ที่ผมรู้สึกว่าโดนศอกอัดหน้ามันเกิดที่ความสูงสองเมตรดังนั้นเขาต้องยกแขนสูงมากๆผมรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องผมแค่บอกกับผู้ตัดสินถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นผมไม่ใช่ผู้เล่นประเภทที่จะหลงกลให้อะไรแบบนี้มันไม่ใช่สไตล์ของฟุตบอลผม การเจอจังหวะลักษณะแบบนี้เป็นเรื่องที่มันยากมากๆหลังจากนั้นคู่แข่งบอกขอโทษดังนั้นเขารู้ตัวว่าอัดใส่หน้าผมพูดตามตรงนะนั่นไม่ได้ช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นเลย ผมไม่ชอบอะไรแบบนี้หากคุณทำบางอย่างในเกมแล้วไม่กี่วินาทีต่อมาบอกขอโทษนั่นไม่ใช่ส่วนหนึ่งของเกมคุณไม่ใช่สุภาพบุรุษผมชอบสถานการณ์ที่คุณสามารถมีการดวลที่ดี แต่ศอกเขาไม่ควรอยู่ตรงหน้าผมแบบนี้ ประตูที่สองในพรีเมียร์ลีกอังกฤษของนิกวอเตอร์มาเดอร์ครับไม่เพียงพอเพราะท้ายครึ่งหลังนะครับอาร์เซนอลมาตีเสมอก่อนทดเจ็บเก้าสิบบวกหกมากันเยสมาหกเตะมุมนะเป็นประตูปลิดชีพตัดสินไปเลยครับ แข้งเยอรมันวัยยี่สิบสามปีอย่างวอเตอร์มาเดอร์ก็กล่าวต่อบอกว่า ครึ่งหลังเนี่ยเราไม่ได้สร้างความกดดันให้คู่แข่งเราแค่ตั้งรับอยู่ สี่สิบห้าถึงห้าสิบสอง นาทีจากนั้นพวกเขาได้สองประตูจากเตะมุม ดังนั้นมันไม่ใช่ความรู้สึกที่ดีเราต้องเรียนรู้จากวันนี้บางครั้งเราต้องเล่นกับฟุตบอลเพื่อลดความกดดันเพื่อทำให้เกมมันดีขึ้นและให้ทีมได้พักหายใจมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่นิกวอเตอร์มาเดอร์ได้ออกมาแสดงความโกรธเคืองนะครับไม่ปลื้มที่กาเบรียลมากัลเญซเนี่ยไปเล่นนอกเกมใส่เขานะฮะ ไปเอาศอกใส่หน้าเขาแบบนั้นนะครับโอ้โหแล้วเขาก็แบบว่าโอ้อะไรมาทำแบบนี้กับผมได้ยังไงนะครับ เหมือนไม่มีการให้เกียรติไปเล่นนอกเกมนะครับ <laughs> อันนี้ก็ถือว่า โอ้โห สุดๆนะฮะ อันนี้ก็ในมุมของเขานะสำหรับนิกวอเตอร์มาเดอร์ครับ แล้วทุกคนคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้ กูรูเสียงแตกนะครับ อดีตผู้ตัดสินก็หลายคนเลยงงครับ กิลเลตริบจุดโทษอาร์เซนอลไม่ให้จุดโทษนะครับ ในจังหวะที่นิกโป๊ปออกมาตัดบอล แล้วหัวเข่าก็ไปชนกับทางด้านของโยโคเรส ที่จริงก็ให้ได้นะครับ จากด้านของคีธแฮกเก็ตครับ อดีตผู้ตัดสินพรีเมียร์ลีกครับ ชี้ว่ารุ่นน้องผิดพลาดนะ ที่ไปริบจุดโทษช่วงครึ่งแรกของอาร์เซนอล ในเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ จังหวะปัญหาเกิดขึ้นนาทีที่ สิบเจ็ด ครับ ระหว่างสกอร์ ศูนย์ศูนย์ ครับ โยโคเรสหัวหอกไอ้ปืนโตเนี่ยหลุดเข้าไปในเขตโทษประทะกับนิกโป๊ปนะครับ โกของสาลิกานิโคเซนทีแรกเนี่ยเจเรดยิลเลตนะครับผู้ตัดสินหลักชี้ชี้จุดโทษนะ แต่ วี อาร์ ภายใต้ทางด้านของดาเรนอีแกลนครับ แจ้งให้ไปดูจอดีกว่า ลองไปดูนะครับ แล้วก็กลายเป็นว่ากลับคำตัดสินเพราะมองว่านิกโป๊ปเนี่ยเล่นที่ฟุตบอลนะครับ แล้วแฮกเก็ตนะครับแสดงทัศนะก็บอกว่า อ๋อผมทึ่งไปเลยที่กิลเลตไม่ให้จุดโทษ มันเป็นจังหวะที่เห็นได้ง่าย โป๊ปทำฟาวล์ผมทำความเข้าใจได้ยากถึงเหตุผลที่อาร์เซนอลไม่ได้จุดโทษ เป็นเกมที่สี่ของฤดูกาลที่กิลเลตมีส่วนร่วมตัดสินในคู่อาร์เซนอลและนั่นมากเกินไป แกรี่เนวิลตำนานแบ็คขวาก็ปฏิเสธชี้ขาดนะเขาบอกว่า พูดตามตรงผมลังเลโป๊ปสัมผัสบอลปกตินั่นคือเกณฑ์ของผู้ตัดสินในจังหวะจับจุดโทษผู้ผู้รักษาประตู อย่างไรก็ตามครับทางด้านของฮาร์ดครับอดีตผู้รักษาประตูของแมนซิตี้คือโจฮาร์ดนะก็บอกว่า คุณไม่สามารถเถียงคำตัดสินจังหวะนี้หากโป๊ปสัมผัสบอลนั่นไม่ใช่จุดโทษ และเขาก็สัมผัสบอลก่อนที่จะชนกับโยเคเรส ชั้นของเลสเฟอร์ดินานด์ครับอดีตหัวหอกนิวคาสเซิลเห็นคล้ายกับฮาร์ดบอกว่า เมื่อผู้รักษาประตูสัมผัสโดนบอลและทำให้บอลเปลี่ยนการเคลื่อนที่นั่นไม่ใช่จุดโทษ ผมไม่รู้ว่าโป๊ปจะทำอะไรได้อีก เจมี่เรดแนปครับอดีตมิดฟิลด์ลิเวอร์พูลก็ตั้งคำถามถึงคำตัดสินบอกว่า โป๊ปสัมผัสบอลก็จริง แต่ผมไม่แน่ใจว่านั่นเพียงพอให้รอดพ้นจากการทำฟาวล์หรือเปล่า โยโคเรสดักบอลได้ แต่หลบไปแล้วโดนโป๊ปเนี่ยสกัดล้ม ผมเห็นเหตุผมเห็นเหตุผลทั้งสองฝั่ง แต่ผมแปลกใจที่ผู้ตัดสินเนี่ยริบจุดโทษ ฉะนั้นของแพทเนวินนะครับอดีตแข้งเชลซีครับคิดว่าเรดคิดเหมือนกันนะเรดแนปก็บอกว่า ผมมองจังหวะนี้ด้วยมุมมองของกองหน้าใช่เลยโป๊ปสัมผัสบอลแต่เขาก็ยังชนคู่แข่งจนล้มนะครับ อันนี้คือในมุมมองของเรากูรูนะก็เสียงแตกหลายๆคนคิดเห็นไม่ต่างกันนะครับ ว่าทำไมกินเลนเนี่ยริบจุดโทษของไอ้ปืนโตอาร์เซนอล มิเกลอาร์เตต้าชื่นชมแข้งอาร์เซนอลครับสุดสะเดาดราม่าโค่นนิวคาสเซิลนะครับ จากนั้นลูกทีมของอาร์เตต้านะครับไม่ลดความพยายามจนตามตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง สำเร็จจากมิเกลเมริโนตัวสำรองนาที แปดสิบสี่ และมาได้ประตูชัยช่วงทดเจ็บนาที เก้าสิบบวกหก จากมากันเยสนะครับ อาร์เตต้าให้สัมภาษณ์หลังเกมครับก็ชื่นชมลูกทีมก็บอกว่า ผมรู้สึกภูมิใจและผมคิดว่าเราสมควรชนะเราเล่นได้ดีมากทั้งฟอร์มการเล่นการต่อสู้และโอกาสที่เราสร้างขึ้นมาเราสมควรชนะจริงๆแม้มันจะมาในแบบดราม่าแต่เราคู่ควรแล้ว นี่แหละคือวิธีที่เราจะก้าวไปอีกระดับด้วยการผ่านสถานการณ์แบบนี้และเรียนรู้จากมันมันเป็นโอกาสสำคัญที่จะแสดงให้เห็นว่าเรา เป็นใครโดยเฉพาะกับคู่แข่งหรือว่าทีมที่แข็งแกร่งเล่นด้วยยากอย่างพวกเขาวันนี้เราสามารถโชว์ให้เห็นถึงความสม่ำเสมอและคุณภาพได้อย่างยอดเยี่ยม ผมคิดว่าทั้งวิธีการเล่นความกล้าหาญความมุ่งมั่นและคุณภาพที่เราแสดงออกมาวันนี้ถ้าเราอยากไปถึงระดับต่อไปเราต้องมาเล่นในเกมแบบนี้ และเมื่อผลการแข่งขันเมื่อวานออกมาแบบนั้นเราก็อยากแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นและความกระหายที่จะทำมันให้ได้ คุณต้องมาที่นี่และคว้าชัยชนะให้ได้ต้องหาวิธีเอาชนะให้ได้และวันนี้มันสุดยอดจริงๆนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจของมิเกลอาร์เตต้านะครับโอ้โหก็ถือว่า ตอนนี้ความมั่นอกมั่นใจมันก็ดีมากๆนะครับ เอ็ดดี้ฮาวก็ยอมรับนะว่านิวคาสเซิลเนี่ยไม่ top form โอเดการ์ดเปลี่ยนเกมนะครับ เอ็ดดี้ฮาวให้สัมภาษณ์หลังเกมครับบอกว่า ในแง่ของความพยายามเราเต็มที่แล้วมันเป็นเกมที่ใช้ร่างกายอย่างแท้จริงแต่ในด้านฟุตบอลเราไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดของตัวเองเรานำก่อนและรักษาสกอร์อย่างยากลำบากมากนิกโป๊ปมีเซฟที่ดีหลายครั้ง เราดูเหนื่อยล้าตั้งแต่ต้นด้วยตารางแข่งที่เราเจอบางครั้งเนี่ยคุณจะมีวันแบบนี้ เราต้องหาทางชนะโดยไม่ top form ให้ได้ แต่เราทำไม่สำเร็จอาร์เซนอลเล่นดีมากมีผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมหลายคนมาร์ตินโอเดการ์ดลงมาสร้างความแตกต่างเขาเริ่มเจาะทะลุแนวรับของเรามากขึ้น อีกเรื่องก็คือเรื่องสำคัญเลยจำนวนเตะมุมที่เราเสียเรายังป้องกันได้ดีจนช่วงท้ายเราโดนยิงทั้งสองลูกจากเซตพีซซึ่งน่าผิดหวังมาก ก่อนประตูชัยมีจังหวะแอนโทนีลังกาเปิดบอลแฉลบหน้าแข้งไปโดนทางด้านอ่ามากันเยสเนาะ อ่าแล้วก็แม้แต่ไม่ได้จุดโทษนะเอ็ดดี้ฮาวก็ถูกถามความเห็นก็บอกว่า ผมยังไม่ได้ดูภาพช้าจังหวะนั้นตอนเห็นเหตุการณ์ในสนามผมคิดว่าควรจะเป็นจุดโทษแต่คุณต้องยอมรับคำตัดสินและมองไปที่การพัฒนาตัวเองก่อนนะครับ เขาก็ไม่ได้อ้างอะไรก็เราไม่ได้โทษอะไรด้วยนะครับอันนี้ก็คือการเปิดใจของเอ็ดดี้ฮาว ของมิเกลอาร์เตต้าของนิกวอเตอร์มาเดอร์รวมไปถึงของเหล่ากูรูที่เสียงแตกว่าทำไมอาร์เซนอลไม่ได้จุดโทษที่นิกโป๊ปปะทะกับยูเคเรสนะ อ่ะก็ตามนี้ไปก่อนครับเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังแบบต่อเนื่องครับ